สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มันมีกรณีหนึ่งนะครับของรถ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ มันมีปัญหานะครับ คันนี้ไม่ใช่นะครับ คันนี้คือเป็นที่ผมเปลี่ยนโซ่สเตอร์นะครับ แต่ว่าผมจะมาเล่าถึงรถ Honda Wave นะครับ คันหนึ่งที่โซ่สเตอร์มันดังนะครับ แก้ยังไงก็ไม่หายนะครับ ที่แท้นะครับ ที่แท้เป็นที่น็อตมันหลวมนะครับน็อตหลวมนะครับ ก็คือว่าเวลาออกตัวนะมันจะดังแต๊ก ออกตัวดังแก๊กออกตัวดังแก๊กอย่างเงี้ยครับ เวลาผ่อนนะครับ เวลาออกตัวมันจะดังแต๊ก แล้วแล้วก็เวลาผ่อนมันจะดังแต๊กนะครับ มันจะดังอยู่ที่โซ่นะครับ ทีนี้ ทีนี้เอ่อตั้งโซ่เสร็จแล้วตั้งตั้งโซ่เสร็จแล้วมันก็ยังดังอยู่นะครับ แก้ไม่หายนะครับ ทีนี้ก็เลยได้ทำการนะครับ ตรวจเช็คน็อตนะครับ ปรากฏว่าน็อตตัวนี้มันหลวมนะครับ ทั้งสี่ตัวเลยนะครับน็อตทั้งสี่ตัวเนี่ยเขาขันมาไม่แน่นนะครับ ก็คือว่าอาการเกิดขึ้นหลังจากที่เปลี่ยนโซ่สเตอร์นะครับแล้วทีเนี้ยมันขันไม่แน่นนะครับ มันก็เลยทำให้นะครับ เวลาออกตัวแล้วมันดังนะครับ เพราะว่าที่มันดังเพราะว่าตัวโซ่ตัวสเตอร์เนี่ยมันมันมันจะมีระยะฟรีกับน็อตอยู่นิดนึงนะครับ มันไม่ได้แน่นเต็มที่นะครับ มันจะมีระยะฟรีอยู่นิดนึงนะครับ เวลาที่ออกตัวมันจะเกิดการกระชากของสเตอร์กับน็อตนะครับ เพราะว่าน็อตมันหลวมเนี่ย มันจะมีรูตัวเนี้ยรูตัวนี้มันจะใหญ่กว่าน็อตรูน็อตนิดนึงนะครับ มันก็เลยเกิดการกระชากนะครับกระชากระหว่างสเตอร์กับน็อตแกนน็อตตัวเนี้ยครับ มันก็เลยดังแต๊กแต๊กนะครับ ตั้งโซ่แล้วก็ไม่หายนะครับ ทีเนี้ยพอเรารู้ปัญหาแล้วนะครับ เราก็ขันน็อตให้มันแน่นนะครับ ขันน็อตให้แน่นๆไปเลยนะครับ พอขันน็อตแน่นแล้ว มันก็ไม่ดังนะครับ ก็ปกตินะครับผมนะครับ ก็มันเป็นเรื่องที่ง่าย ๆนะครับ แต่ว่าอาจจะมองข้ามไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าขันน็อตไม่แน่นนะครับ แต่ดีนะครับ ดีที่น็อตมันไม่หลุดนะครับ ถ้าน็อตหลุดเนี่ย มันจะทำให้อ่าถ้าเกิดว่าเราขันไม่แน่นเนี่ยน็อตหลุดเนี่ยมันจะทำให้แกนตัวนี้มันเสียนะครับ มันจะทำให้แกนตัวนี้มันหักมันเสียได้นะครับ กรณีที่ผมได้ทำการแก้ไขคือมันแค่หลวมเฉยๆนะครับ แต่ว่ามันยังไม่หลุดออกมานะครับ หลวมนะครับน็อตมันหลวม แต่ว่าก็คือว่าน็อตมันขันไม่แน่นนั่นแหละครับ มันขันไม่แน่นนะครับ แต่ว่ามันยังไม่หลุดออกมานะครับ เวลาออกตัวเนี่ยมันจะดังแก๊กแก๊กแก๊กเลยนะครับ เพราะว่าไอตัวสเตอร์กับน็อตเนี่ยมันจะกระชากนะครับ มันเลยทำให้เกิดเสียงดังนะครับ อันนี้คือมาเล่าสู่กันฟังนะครับของเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ลูกค้าเอามาให้ทำการแก้ไขนะครับสำหรับคันนี้เราก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะเปลี่ยนโซ่สเตอร์เหมือนกันนะครับ เวลาเราขันต้องขันให้แน่นนะครับเพื่อน บล็อกไฟฟ้าเนี่ยมันยิงได้แค่ระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับ เราก็ต้องทำการ ขันด้วยมืออีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะขันด้วยมือ ตัวนี้วิธีขันด้วยมือเราจะ เราจะเอาตัวนี้ครับ สวมลงไปนะครับที่ล้อนะครับแล้วเราก็ใช้บล็อกขันนะครับ ทำแบบนี้นะครับ มันจะทำให้ ตรงนี้มันยึดแน่นนะครับมันจะขันได้สะดวกนะครับเพื่อนๆ
ตัวเลข
ถ้าขันไม่แน่นนะครับเวลา ออกตัวมันจะดัง โอเค
รหัสหนึ่ง ห้า
อ่ะเรียบร้อย อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเราก็อย่าลืมตัวนี้นะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นบูทนะครับ บูทรอง ตัวนี้นะครับเป็นบูทนะครับ รองดุมสเตอร์ บูทรองดุมสเตอร์นะครับตัวนี้ อ่าเรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับประมาณนี้เลย เรียบร้อยขันให้แน่นนะครับขันไม่แน่นเนี่ย เวลาออกตัวเนี่ยมันจะดังนะครับโซ่สเตอร์มันจะดัง